สื่อสาร ได้บ่ได้ไม่รู้ ทำไมไม่มี งบลงไปแล้วเอาไปไว้
ที่แล้วก็ครัวเรือนก็บ่ได้รับการแก้ไขเจ้าอันนี้คือปัญหาที่
ในการ ได้ดิ้นตัวอย่างนะคะท่านแรกเลยเนี่ยท่านพมจเนี่ยท่านพมนะเจ้า มีสิ่งหนึ่งที่เป็นบอกให้คน ที่เป็นบุคคลเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหลายคนยังอยู่เหลือหลายท่านครบวงจรโดยเฉพาะเราถ้าจะเดินหน้าในจะรู้จักถึงบทบาทนำเสนอเนี่ย แขกจากครบวงจรตั้งแต่ของระดับผู้บาลแล้วก็การถ่ายโอนภารกิจระดับปฐมภูมิให้กับท้องถิ่นนะคะและการดูแลสุขภาพโดยแต่ที่นี่คนบอกแต่มันยังบ่ครอบคลุมทุกพื้นที่นะเจ้าถ้าทีนี้ถ้าในส่วนของมิติเนี่ยหลายท่านได้ห้ามีอยู่อาศัยนะเจ้าเนาะแล้วก็เรื่องของสุขภาพ เรื่องของการศึกษาที่ว่านะเจ้าครอบห้ามิติแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ และในส่วนได้รับการตอบสนองจาก การมีส่วนร่วมน้อยที่สุดต่อปีเนี่ยต้องมีการขับเคลื่อนอย่างเต็มที่มาเลยนะเจ้าทีนี้ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ท่านพอที่
ขอเชิญท่านไปแอวก็มาที่นี่พระธาตุสุโธนมงคล มาแล้วมาลอง ป่าดอยลมพัดค่อยๆน้ำหิวหน แห่อุทยานตำนานพระรองพระธาตุน้องสายน้ำใสหัวใจคนแปลกทักคนแปลกแต่ยังนะ
นี้เรามีบูธนะครับผมทั้งหมด 13
ความยากจนในยุคนี้ไม่ใช่ความยากจนเฉพาะเรื่องของรายได้ แต่เรามองความยากจนในความหมายคือ
กิจพอเพียงจังหวัดแพร่ ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยลงพื้นที่ค้นหาปัญหารายครัวเรือน เพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด
น้อง พัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชนนะครับ อาสาพัฒนาชุมชนทุกท่านครับ เมื่อวานเห็นมาจัดนิทรรศการกันก็ผู้นำนะครับมีคุณประชิดกาปังพุ่ม และคนนี้ครับพิชิตเป็นการรวมพลังแก้จนครับ ขอบคุณครับ ความสำเร็จการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เดี๋ยวเราร่วม ปรบมือพร้อมกันนะครับทาง 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยครับกับทุบความจนให้กระจายสร้างรายได้ด้วยอาชีพนะครับกับงานม67นะครับผมโอ้โหวันนี้เราร่ำรวยเงินทองวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันนะครับผมท่านที่ จากอำเภอร้องกวางนะครับผมนางจิวแก้วนะ วันนี้เป็นการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับครัวเรือนที่ เป็นแม่ทัพนะครับของเราในการขับเคลื่อนนะครับผมผู้นำสตรีในการขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนวันนี้ทั้ง 8 อำเภอเลยนะครับผมรวมถึงคุณแม่อมราพรมุ้งทองด้วยนะครับผมเป็น
ตามหน่อย ตามลงหน่อย
ซึ่งเขาก็ไปที่จังหวัด
<laughs>